กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านอู่ทอง หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เกิดจากพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ชุมชนเข้มแข็ง และเป็นพลังของประเทศชาติ หมู่บ้านอู่ทอง ได้จัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. 2556 ด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้นำและประชาชน เพื่อสร้างพลังการป้องกันยาเสพติดอย่างยั่งยืน ปัจจุบัน บ้านอู่ทอง มีราษฎรทั้งสิ้นจำนวน 190 ครัวเรือน ตามข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ปี 2568 โดยมีครัวเรือนสมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 190 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 มีคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 14 คน แยกเป็นชาย 4 คน หญิง 10 คน พิจารณาคัดเลือกมาจากผู้นำในหมู่บ้าน ตามความสมัครใจทั้งผู้นำตามธรรมชาติ และกลุ่มพลังมวลทุนต่างๆ ในหมู่บ้าน ซึ่งสามารถเป็นการนำหลักสำคัญ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ของหมู่บ้าน การทำงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านอู่ทอง นอกจากจะดำเนินการตามขั้นตอน 7 ระยะ เส้นทางสู่ชุมชนปลอดภัยยาเสพติด ด้วยแนวทางสันติวิธี และพลังของชุมชน ยังมีการดำเนินงานตามกระบวนการ 4 ขั้นตอนหลัก ได้แก่ 1. การเฝ้าระวังและป้องกัน โดยการสอดส่องดูแลพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อปัญหายาเสพติด การให้ความช่วยเหลือสมาชิก หรือครอบครัวที่มีความเสี่ยง และประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หากพบปัญหารุนแรง 2. การค้นหาและช่วยเหลือผู้เสพ เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ ในการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยดำเนินการร่วมกับตำรวจ และสาธารณสุขในพื้นที่ ค้นหาผู้เสพ เพื่อให้สามารถรู้เท่าทันปัญหา และหาทางช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องได้อย่างเหมาะสม โดยยึดหลักไม่ตีตรา แต่ช่วยเหลือ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมชายวิทยานุกร บ้านอยู่ฐานบกหมู่ 5ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ที่ติดมานี่เพราะว่าเพื่อนให้มาทดลอง แต่มาเลยติดมาแล้วผมก็หยุดไปตั้งหลายปีเพิ่งแล้วเมื่อคราวหลังนี่ผมมาเสพติดแต่แล้วมาเสพใหม่ไงเลยติดอีก
อืมประเภทที่ติดคืออะไรอ่ะ
เพชร เป็นยาบ้า
อืม
จนผมเลยมาหยุด ไปมาบำบัดแล้วหยุดคราวนี้แหละฮะ
อ่าสาเหตุที่ทำให้เราเลิกได้
เพราะว่าถึงครอบครัว ทั้งลูกทั้งเมีย
3. การบำบัดและฟื้นฟู โดยดำเนินการเชื่อมโยงการรักษากับการมีส่วนร่วมของชุมชน ได้แก่ การประสานกับโรงพยาบาล และหน่วยงานสาธารณสุข เพื่อบำบัดอย่างต่อเนื่อง การใช้กลไกกองทุนแม่ของแผ่นดิน อสม อปปร ร่วมติดตาม 4. การสร้างอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน และสมาชิกในหมู่บ้าน เป็นกำลังสำคัญพร้อมกับส่งเสริมอาชีพ ผ่านการอบรมทักษะอาชีพโดยบูรณาการร่วมกับกลุ่มองค์กรต่างๆ
ดังสายฝนพร
พร้อมให้คำปรึกษาและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับภาคธุรกิจและชุมชนตลอดจนให้การสนับสนุนเงินทุนประกอบอาชีพเพื่อให้ผู้ผ่านการบำบัดมีอาชีพและรายได้พร้อมกลับคืนสู่สังคม
ให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ ล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน
การขับเคลื่อนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ประสบผลสำเร็จ
คน ร่วมแก้ปัญหา
สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่กระบวนการทำงานร่วมกันของคนในหมู่บ้าน
ด้วยความเมตตาพึ่งพา ผูกพัน
ชุมชน และมีแนวคิดร่วมกันในการเชื่อมโยงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้สมาชิกเกิดความศรัทธาและรวมพลัง
จากฟ้า ประทา เพื่อท้องถิ่นไทย
ก่อเกิดเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง
เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้
เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ด้วยกัน
มิให้ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านอู่ทอง
ให้รู้รักสามัคคี
จะยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าป้องกัน
ให้ม
และแก้ไขีปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนเพื่ออนาคตที่สดใสของลูกหลานและความมั่นคงของชุมชนตลอดไป
จิตใจใฝ่ฝัน เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ด้วยกัน ให้รู้รัก